ต่อจาก ตอนที่แล้ว ทีมของพวกผมเนี่ยเขาก็จัดการไอ้เจ้า แมลงพ่นกรดยักษ์นั้นได้ละ เขาก็ ตอนก่อนหน้าเนี่ยคือเขาให้ตัวของนักดนตรีคนหนึ่งติดรถมาด้วย หลังจากจัดการอะไรไปเสร็จเขาก็เดินทางไปถึงเนาะเขาก็คุยกับนักดนตรีคนนั้น เขาเจอนักดนตรีพเนจรเขาก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเนี่ยงานเนี้ยจะมีแขกมาเยอะแยะเลย เขาก็ขอติดรถมาด้วยแล้วก็เล่นเพลงให้ฟังอะไรไประหว่างทางเจอแมลงก็จัดการไปละ ก็พอมีเขามาอยู่ด้วยบรรยากาศมันก็ดีขึ้นหน่อยนึง เดินทางมาจนถึงเมืองตัวของนักดนตรีกับพวกเขาก็แยกกัน ตามที่คุยกันไว้ก็คือวันพรุ่งนี้มันจะมีคอนเสิร์ต วันนี้ก็เลยจะต้องไปดูซิ ไหนๆก็มาถึงเร็วหน่อยละ ก็จะได้เข้าไปร่วมไอพิธีชำระล้างด้วย เห็นบอกว่าวันนี้มีพิธีชำระล้างด้วยพอดี เดินทางมาถึง โบสถ์ปั๊บเขาก็มาเริ่มสืบหาข้อมูลกัน เขามาเจอเป็นเหมือนกับ บรรยากาศก่อนตอนแรกเข้ามาถึงเขาก็มาเจอบรรยากาศในโบสถ์มีคน เดินเล่นไปมามีตลาดซื้อขายของอยู่ไม่ไกลจากโบสถ์มาก เห็นตัวโบสถ์แล้วก็มาเห็นแผนที่ละตัวโบสถ์ก็อยู่ตรงกลางแล้วก็มีพื้นที่ให้เดินกัน เขาก็เริ่มเดินแล้วก็ไปได้ยินเสียงคนคุยกัน ก็เริ่มไปเก็บข้อมูลมา ที่มุมตึกอ่ะมันจะมี เหมือนกับเป็นขุนนาง คนหนึ่ง จาก เมืองใหญ่ ถ้าเกิดว่าในเนี้ยเขาบอกว่าจะเป็นขุนนางใหญ่จากกามาซิตี้ตัวนางคนนี้นี่แหละที่เป็นคนออกเงินให้มีเรื่องของการจัดแสดงคอนเสิร์ตในวันรุ่งขึ้น แล้วก็เหมือนมีการพูดคุยเกี่ยวกับการเตรียมคนเผื่อสำรองอะไรสักอย่างนี่แหละ พวกตัวของผู้เล่นเขาได้ยินไม่หมดเนาะ หลังจากนั้นเขาก็แยกคนกันไปคนนึงก็ไปได้ยินเรื่องเมื่อกี้ส่วนอีกคนนึงที่แยกออกไปก็คือไปดูบรรยากาศไปคุยกับชาวบ้าน เริ่มไปถามหาข้อมูลไปถามหาเกี่ยวกับพวกลัทธิเนาะว่ามันเป็นยังไง พวกลัทธิ คูล่าเนี่ยมันเกลียด เวทรักษามากเลยนะเขามองว่ามันบิดเบือนธรรมชาติ มนุษย์เนี่ยควรรักษาตัวเองด้วยสมุนไพรแล้วก็วิธีการดั้งเดิมเท่านั้น โดยที่เขาก็ไม่ได้เหตุผลอะไรเพิ่มเติมเนาะว่าเพราะอะไร แล้ว มันก็มีเรื่องเล่าประมาณว่ามันมีผู้ชายคนนึงอะรถล้ม รถมาล้มแล้วบาดเจ็บหนักจะมารักษาตัวกับโบสถ์เจอไอ้ลัทธิพวกนี้มันมาห้ามไม่ให้เข้าไปรักษาตัวในโบสถ์ เนื่องด้วยว่ามันเกลียดเวทที่ใช้ในการรักษาเนาะทำให้สุดท้ายไอ้หนุ่มนั่นอ่ะ มันตายแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่อะไรประมาณนี้แต่ เขาก็ยังจัดการ ไม่ได้ พูดคุยกับพวกชาวบ้านไปอีกสักพักหนึ่ง ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเขาแยกไปกันที่โรงแรมเขาจะไปหาจองที่พักไว้ให้เพื่อนเขาก่อนเนาะ เขาก็ไปเจอคนนึงใส่หน้ากากทรงพระจันทร์สีเงิน ไว้ครึ่งหน้าเนาะแล้วก็เห็นแต่ปาก ใบหน้าเนี่ยโดนปิดไว้สนิทเลยด้วยหน้ากากพระจันทร์เสี้ยว เขาเจอคนแต่งตัวเด่นๆเขาก็ขอ insight ละก็จะสังเกตได้ว่าเฮ้ย คนเนี้ยใครไม่รู้แต่ดูมีออร่า น่าจะเก่ง น่าจะเก่งดูมีออร่าน่าจะเก่งไม่พอเหมือนว่าพอมาถึงเนี่ยก็มาขอจองห้อง private ไว้ห้องนึง จะมา นัดเจอใครนี่แหละ พอเขาจองห้อง private เสร็จสักพักอ่ะเขาก็บอกผมว่าเอ้ย ไอ้คนนั้นน่าสนใจอยากคุยด้วยเขาก็เลยว่าเดี๋ยวรอแถวนั้นก่อน แล้วก็หาเรื่องชวนคุยกับ คนที่เขาอยู่ที่หน้าโต๊ะก็ชวนคุยกันไป วันนี้มันมีงานอะไรนะแล้วก็จะอยู่ถึงกี่โมงน่ะชวนคุยไป แล้วเขาก็แอบปล่อย ตัวสลาม เฟนี่ตัวหนูน้อยสลามตัวสีม่วงๆรอบนี้เขากลับมาเล่นละแล้วก็ได้มาเล่นตอนสำคัญพอดี เขาบอกว่าให้ตัวสลามเขาถอดของให้หมดเลยให้เหลือแต่ก้อนสลามกลมๆน่ารักน่ารักอ่ะ แล้วแอบ stealth ตามไปดูว่าไอ้ห้องนั้นอ่ะที่จองกันเอาไว้อ่ะ จะจองไว้เจอใครแล้วจะคุยเรื่องอะไรกัน สลามเฟน้อยก็แอบตามไปก็ roll stealth โห21เข้าไปได้ไม่รู้ตัวละอยากจะเข้าไปฟังใกล้ๆ roll stealth อีก เข้าไปอีกหือ17แล้วก็เข้าไปปุ๊บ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  แล้วก็ดักฟัง เขาไปดักฟังแล้ว นอกจากจะได้ไปดักฟังแล้วเขายังได้ข้อมูลที่สำคัญมาพร้อมกลิ่นอายที่อันตรายมากๆครับมันแผ่ออกมาจากตัว ท่านรองปรากฏว่าคนคนนั้นนะเขาเป็นท่านรองของโบสถ์ที่นี่ แล้วเขาก็เป็นคนมีอำนาจมีชื่อเสียงพอสมควร เขามานัดพบเจอกับ คนคนหนึ่งที่ปลอมแปลงหน้ามาพอเข้ามาถึงอ่ะแล้วแบบกลับหน้าเดิมอ่ะมาคุยกันอ่ะ เปน้อยอ่ะเขาหลบอยู่ใต้โต๊ะเนาะแล้วตัวเขาแบบมันบีบเข้าไปในพื้นที่เล็ก1นิ้วได้เขาก็บีบตัวหลบเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะ มองขึ้นมาเขาจะเห็นไอ้เจ้า ท่านรองอ่ะกับไอ้คนที่ปลอมตัวมาคุยกัน เรื่องเกี่ยวกับว่า คอนเสิร์ตพรุ่งนี้ ตอนนี้เขาไปเตรียมคนมาละแล้วก็ขอให้ ตัวของท่านรองเนี่ยไปเอาของมาให้เขาที่จุดลับตามที่คุยกันไว้ แล้วหลังจากคุยอะไรกันเสร็จอ่ะเขาก็จะแบบได้เห็นพลังของท่านรองครั้งแรกก็คือ จังหวะที่ท่านรองเขาเดินไปนั่งอ่ะ บนเก้าอี้อ่ะ มันก็มีออร่าบางอย่างอ่ะแผ่ออกมาจากตัวเขากว้างออกไปอ่ะทั้งหน้าและหลังอ่ะถึง3เมตรเลย พวกเขารู้ได้แล้วว่าท่านรองแม่งอันตรายมากแถมยังคุยกับพวกคนที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นพวกโจรแคมเปอร์แล้วด้วย ถ้าอย่างนี้ก็ ชัดเจน ตัวของเฟย์เขาก็ถอยออกมาแบบที่ ไม่มีใครได้ทันสังเกตเห็น กลับมาสะกิดเพื่อนที่คุยอยู่ตรงบาร์ ไปกันได้ละ แล้วก็ออกมากัน ก่อนจะออกมากันเขาได้ยินเสียงระฆังโบสถ์สั่นแล้วก็มีการประกาศเรียกว่าเนี่ย ตัวพิธีชำระล้างอ่ะมันจะเริ่มขึ้นละ เขาก็เอาข้อมูลอ่ะที่แต่ละคนรู้ว่ามาคุยกันว่า เฮ้ย มันมีคนใหญ่คนโตจากเมืองกามาซิตี้มา fund เรื่องเกี่ยวกับมา funding มาจ่ายเงิน จัดคอนเสิร์ตว่ะแล้วก็เฮ้ยมันมี คนใหญ่คนโตของโบสถ์นี่ คุยกับพวกโจรเอาไว้ละเรื่องเกี่ยวกับจะไปเอาของอะไรที่โบสถ์ร้างนี่แหละ เตรียมข้อมูลอะไรกันมาปุ๊บ เสร็จเขาก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับลัทธินี่ให้ฟังด้วยมันเป็นยังไง จากนั้นก็ไปเข้าร่วมพิธีกัน ระหว่างที่มีช่วงพิธีชำระบาปตอนบ่ายอ่ะ ทีมอ่ะพวกเขาก็อ่ะได้ไปเข้าร่วมพิธีด้วยก็แบบไปล้างมือในน้ำมนต์แล้วก็ไปสวดมนต์ มีตัวของมังเนี่ยเขาเป็นคนที่ อยู่ในเวที่แบบว่าพระเจ้าอ่ะอวยพรเขาเขาเป็นอาซิมาเนาะพระเจ้าอวยพรเขาทำให้เขาอ่ะได้รับพลังแห่งการรักษา เขาก็เลยมาร่วมด้วย มาร่วมพิธีกันสุดท้ายก็เนี่ย ขับไล่ความมืดออกไปจากตัวเด็กคนนี้ได้ ช่วงพิธีเสร็จตอน บ่ายกว่าๆเนี่ย พวกผู้เล่นเขาก็จะเห็นว่ามันมีคนมาปิดงานให้มันมีคนมาพูดปิดงานให้ก็คือตัวของท่านรองนั่นแหละที่คุยกับไอ้เจ้าแคมเปอร์นั่นนะเสร็จแล้ว ทั้งท่านรองอ่ะมาแล้วก็ตัวคนใหญ่คนโตของกามาซิตี้อ่ะเขาก็มาด้วย มาดามนางก็พูดประมาณว่า เนี่ย ก็ในตอนนี้ เราได้ทำการเตรียม เรียกว่าเป็น งานเฉลิมฉลองเอาไว้ทุกคนแล้วจัดคอนเสิร์ตแบบอย่างดีที่สุดเชิญนักดนตรีเนี่ยที่เรียกว่าเป็น top ของทวีปนี้มาเล่นให้ เพื่อเป็นการ ให้บรรยากาศเนี่ยมันดีขึ้นเรียกว่าเป็นการสร้างสีสันหลังจากที่ทำเรื่องยิ่งใหญ่อย่างการชำระล้างไอความมืดเนี่ยออกจากตัวเด็กคนนี้ได้สำเร็จ ตัวของท่านรองก็มาพูดถึงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของที่นี่แล้วก็ความดีความชอบความเก่งกาจของคนที่นี่อะไรก็ว่ากันไปพวกเขาก็จ้องตาเป็นมันเลยเล็งไว้ละ ก่อนที่เขาจะพูดพิธีกันจบอ่ะผู้เล่นเขาแบ่งกลุ่มส่วนหนึ่งอ่ะออกไปรอข้างนอกก่อน เขาเห็นว่าตัวของท่านรองอ่ะเขาไม่ได้มาคนเดียวตอนเดินเข้ามามันมีเหมือนเพชฌฆาต3คนอ่ะเดินตัวติดกันมาด้วยแล้วก็คอยแบบระวังภัยให้ท่านรองอยู่ตลอดพวกเขาก็แบบ โอเค ศัตรูหลักๆเนี่ยมีบอสละมีท่านรองเนี่ยบอสละแล้วก็มีพวกไอ้เพชฌฆาตเนี่ยเป็นรองบอสโอเคเล็งหัวไว้ละจำละ ออกไป ตอนเขาออกไปเนี่ยเขามีทริคเขาคิดไว้ว่า เขาอยากจะ ส่งตัวสลามของเขาอะแอบสอดเข้ากระเป๋าของพวกเพชฌฆาตไปเผื่อว่ามันมีไปคุยไปอะไรกันจะได้แอบเก็บข้อมูลมาได้อีก ระหว่างเดินออกมามันก็มีชนไหล่กันเอ้ยมีเถียงมีทะเลาะกันระหว่างตัวผู้เล่นกับไอ้พวกเพชฌฆาตนะเนาะ สุดท้ายก็มาคุยกันเหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว ผมก็บอกว่าพวกเพชฌฆาตเนี่ยเขากำลังจะเดินลงบันไดไปละ ตัว Artificer เขาก็รวดเร็วทันทีครับผมเพราะว่า ผมจะยัด น้องเฟย์เนี่ยน้องสลามลงกระเป๋าไอ้เพชฌฆาตนี่ ผมว่าคุณ sleight of hand มาดิ เขา roll ไปตุ๊บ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  ออก natural one ทุกคนโอ้ยโอ้ยแล้วงี้เกิดอะไรขึ้นวะผมก็ ทันทีที่คุณเนี่ยสอดมือเข้าไป ตัวเฟย์วิ่งลงจากช่วงแขนอะไปที่ฝ่ามือแล้วกำลังจะไหลเข้ากระเป๋าไอ้เจ้านั่นหันมาเห็นครับแล้วกำไว้ก่อนแล้วก็หันไปจ้องตาคุณเขม็งเลยเหมือนกับว่าจะมีเรื่องกันแล้ว ตัว Artificer ก็โอ้ยไม่อยากตรงนี้เลยวะ แล้วก็ถ้าอิงกันอ่ะพวกเขาอ่ะเป็นคนแปลกหน้าเพิ่งมาเมืองแต่ว่าทั้งเพชฌฆาตแล้วก็ท่านรองอ่ะเป็นคนใหญ่คนโตที่นี่อยู่แล้วถ้าตีกันตอนนี้ เสี่ยงความแตกไม่พออาจจะถูกจับแล้วภารกิจล้มเหลวด้วย เขาก็เลยต้องหาทางพูดหลอกลวงกบเกลื่อนกันไปก็เลยต้องไปทำผมก็อ่ะ คุณจะทำยังไงไหนว่ามาสิ เขาก็บอกว่าโอ้ เจ้านี่มันอะไรไม่รู้เนี่ย มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันประมาณว่าเนียนๆไป ก็ deception อะไรไปแล้วก็มาลุ้นกันละเฮ้ย ถ้า deception ไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวต้องมีเรื่องกันละแล้วจะต้องอันตรายแน่ๆ ผมก็ดูการ์ดรอบนี้มีกี่คน มีตรงนั้น2คน มีข้างในอีกคน มีข้างนอกอีกคนมีข้างหน้าอีก2คนโอ้โห อยากทำเรื่องเสี่ยงๆก็ต้องพร้อมรับความเสี่ยงจริงหรือเปล่าทุกคน แต่ว่า โชคดีเขาไอ้นี่เขาเป็นมนุษย์เขา roll deception รอบแรกเขาได้7 7บวกเข้าไปก็ยังได้แค่10มันไม่ผ่าน ก็ รีเต๋ามนุษย์ปึ๊บมันไอ้นี่ บางเผ่าอ่ะแต่ละเผ่ามันจะมีความสามารถไม่เหมือนกัน อย่างพวกมนุษย์อ่ะมันจะมี heroic คือมันรีเต๋าได้แล้วใช้เต๋าใหม่ก็ roll อีก roll อีกก็ผ่านอ่ะ ก็รอดกันไปทุกคนก็แบบหายใจเข้าออกโอ้ โอ้เกือบนะเกือบนะ อย่าลองนะอย่านะอย่านะอย่าไม่เอาละไม่เอาละ โอเคโอเคข้อมูลประมาณนี้น่าจะพอ หลังจากเสร็จพิธีก็เย็นๆละบรรยากาศหนักหน่วงก็ค่อยๆคลาย แต่ว่าสายตาของท่านรองกับเพชฌฆาตเนี่ยตอนนี้เริ่มเล็งแล้วสังเกตแล้วนะ ชักน่าสงสัยแล้วแบบนี้ และนั่นครับทำให้พอถึงตอนกลางคืนเขากลับไปพักกันที่รถบ้านเนาะ หลังจากเสร็จพิธี เริ่มนอนกันได้สักพักหนึ่งอ่ะ มี พระของทีมหูดี เขาได้ยินเสียงว่ามีคนแอบเดินไปเดินมาตอนกลางคืนในช่วงเขาดูเวรอยู่ เขาก็เลยเริ่มปลุกพวกเพื่อนๆแล้วก็พอเดาได้ก่อนแล้วว่าศัตรูมีอยู่ตรงไหนบ้าง มันมาพูดถึงการอารมณ์ประมาณว่า มีคนนึงอ่ะต้องกำจัด เหมือนกับว่าจะเป็นตัว Artificer ของทีมเพราะว่า ในมุมของเพชฌฆาตแล้วก็ในมุมของท่านรองอ่ะ มองว่าไอ้คนที่น่าสงสัยที่สุดในพื้นที่นั้นนะตอนนั้นอ่ะ ก็คือตัวของ Artificer แล้วก็ไอ้สลามนั่น พอเขาส่งคนตามมาเขาก็รู้แล้วว่าทั้ง Artificer ทั้งไอ้สลามนี่ มันน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับปาร์ตี้นี่แหละแต่เขาจะเล็งกำจัด Artificer ก่อน เขาก็คุยกัน เพื่อนในทีมเขาก็คิดว่า งั้นก็ส่ง Artificer ออกไปล่อไหม ส่งออกไปล่อก่อนแล้วก็ลองคุยดูเรียกถ้าพวกมันออกมาแล้วก็ค่อยไปตลบหลังแล้วก็โจมตี อ่ะคุยอะไรกันเสร็จปุ๊บ เขาก็ให้ Artificer ออกไปเลย แต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็คือไอ้พวกนี้มันไม่คุยครับ พอออกไปปั๊บ ทำเป็นเหมือนว่าจะไปฉี่ตอนกลางคืนทำเหมือนว่าจะไปฉี่แต่แบบพอเผลอแค่จังหวะเดียวที่คุณเดินออกไปแล้วไกลจากรถม้าประมาณ 5-6 เมตรเท่านั้นเอง คุณก็เห็นพลังงานสีดำมันแล่นเข้ามาปะทะที่ร่างคุณปุ๊บ แล้วอยู่ๆก็ฮิวไม่ได้แม็กเลือดก็ลดแบบโอ้เชียละ low initiative ครับ ไป ทุกคนนี่คือสู้กันเดือดมากเลยนะ พวกลัทธิมันมีกัน3คนพวกเขามีกัน5คนนี่แบบ5-3เลยนะพวกเขามีมากกว่าด้วย แต่ความพีคคือ ไอ้พวกลัทธิพวกเนี้ยมันเรียนศาสตร์เวทมา เป็นศาสตร์เวทที่อันตรายมากก็คือมันทำให้เวลาโดนเวทเนี้ย คุณรักษาด้วยเวทมนต์ไม่ได้คุณ short rest long rest อะไรได้นะแต่ว่าเวลาโดนไอ้เวทนี้เข้าไป แผลคุณมันจะไม่หายจากการใช้เวทรักษา ตัวโอ้โหหนักมากหนักมากฆ่าไปคนนึงแบบ เขาแบบฆ่าพวกลัทธิไปได้คนนึงแล้วก็ทำให้สลบคนนึงแล้วก็อีกคนนึงก็ฆ่าทิ้งเหมือนกันฆ่าไป2คนนึงโดน มัง Way of Element ต่อยไฟลุกท่วมตัวตายส่วนอีกคนนึง เหมือนจะโดนไอ้ตัว fighter เอาดาบฟันตาย อีกคนคนสุดท้ายเหมือนจะโดนซัดสลบไป พวกเขาทุกคนก็โอ้สะบักสะบอมโอ้เจ็บโอ้เจ็บกูโดนมีอะไร Artificer กูโดนตลอด ทุก fight Artificer ร่วงตลอดเลย ในเคสนี้ก็เกือบร่วงแล้วเหมือนกัน ได้เสร็จปุ๊บเขาก็เหลือรอดไว้คนหนึ่ง ไอ้คนเดียวเนี้ยที่ถูกทิ้งไว้ให้รอดอ่ะเขาก็จับมาไว้ในรถม้าเตรียมจะไถ่ความอะไรนะ แต่กลายเป็นว่ามันเกินคาดครับก็คือ คนที่เหลือรอดอ่ะเขาชื่อว่าเกรดัส เขาสารภาพออกมาเองโดยที่ไม่ต้องให้ทีมไถ่หรือว่าต้อง intimidation อะไรเลยเขาบอกว่า เขาเนี่ยมาแทรกซึมลัทธิอยู่ เพื่อหาทางเปิดโปงท่านรองของโบสถ์เนี่ยนานแล้ว รับใช้มานานอ่ะจนเริ่มได้รับ ความไว้วางใจ เพื่อนในทีมตอนแรกก็ยังไม่ไว้ใจไอ้เกรดัสนี่นะก็ insight รอบที่1รอบที่2รอบที่3คือแม่งมีกี่คนก็ insight เท่านั้นอ่ะมี4ก็ insight 4คนอ่ะ จนแบบโอเคมั่นใจละเห็นทั้งแววตาแล้วก็เห็นทั้งอะไร ในความลังเลตอนแรกอ่ะมันก็ค่อยๆจางหายไปครับ จนตัวของเกดัสอ่ะเขาก็ถอดหน้ากากแล้วก็แบบ เหมือนกับ ถอดเสื้อด้านบนอ่ะตั้งแต่เอวขึ้นไปให้เห็นนะว่ามันมีแผลตามร่างกายเยอะไปหมดเลย เขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องของการถูกทดลองทำนู่นทำนี่ แล้วก็ตัวของท่านรองเนี่ยเคยเสนอ ว่าจะหาวิธีรักษาตัวลูกสาวเขาที่ติดคำสาปให้ ซึ่ง จริงๆแล้วมันเป็นการหลอกซ้อนอีกทีก็คือตัวของท่านรองอ่ะหลอกเกรดัสว่าจะรักษาลูกสาวเขาให้จากคำสาปเนี้ยแล้วก็โรคที่ป่วยอยู่แต่จริงๆแล้วอ่ะทั้งไอ้โรคและคำสาปเนี่ยท่านรองอ่ะเป็นคนไปทำใส่เอง พอเขามารู้ทีหลังเขาก็โกรธเกลียดไอ้เจ้านี่มากแต่แบบทำอะไรไม่ได้เนาะก็เลยต้องมาอยู่ฝ่ายเดียวกันไปก่อน พอเขารู้งานงูรู้งานละก็มาคุยกันก็ถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเกดัสเนาะก็เลยได้รู้ถึงแผนการใหญ่ว่า ในวันคอนเสิร์ตอ่ะ ท่านรองอ่ะจะให้คนอ่ะแอบไปเขียนสัญลักษณ์ลับอ่ะโดยอ้างว่าเป็นพวกตราสำหรับเนี่ยไว้สำหรับเข้าชมคอนเสิร์ตนะเป็นสัญลักษณ์ลับไว้บนผู้ร่วมงานเนาะ ในระหว่างที่ผู้คนอ่ะเขากำลังเพลิดเพลินกัน โดยที่ตัวของท่านรองเองอ่ะจะแอบออกไปจากโบสถ์ในช่วงเวลาหลังจากเปิดงานเสร็จแล้วอ่ะเพื่อแอบไปเอาตัวคัมภีร์ลับในโบสถ์ร้างอ่ะ กลับมาส่งให้พวก camper พอรู้งี้ปั๊บเขาก็เริ่มคุยวางแผนกันละ สุดท้ายได้แผนมาประมาณว่า เขาเสนอตัวเกดัสเขาเสนอว่าเดี๋ยวเขาจะแฝงตัวเข้าไปจัดการไอ้พวก ที่มันจะแอบทำพิธีในงานคอนเสิร์ตเองให้ทีมหาทางดักจับ ตัวของท่านรองให้ได้แล้วตัวเขาจะหาทางเอาผิดให้เองไม่ต้องห่วงเลย หลังจากคุยแผนอะไรทุกอย่างกันเสร็จปั๊บ วันนั้นก็ จบลงด้วยการที่มีอีเวนต์เล็กๆอย่างสุดท้ายก็คือ ระหว่างที่เขากำลังสู้กับพวกลัทธิที่มันมาดักโจมตีคืนนั้น player เขาใช้ไอ้เวท อย่างหนึ่งที่มันเสียงโคตรดังอ่ะ มันทำให้พวกทหารที่อยู่ในเมืองอ่ะตื่นแล้วก็มากัน ตอนมากันก็คือเน้นว่าจัดการไปแล้วตัวของพระแล้วก็พาลาดินของทีมก็คุยเล่าเรื่องให้ที่เกิดขึ้นให้ฟังไป ตัวของทหารนะเขาก็มาขอ สอบสวนนิดนึงก็คือเขาอยากจะมาตรวจสอบรถม้าว่าเนี่ย ช่วงนี้มันมีเรื่องของการลักลอบขนของ แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียงนั่นคืออะไรแต่พอเคลียร์ได้แล้วก็เข้าใจกันละ ตัวของพระของทีมเขาก็เป็นคนมาคุย อธิบายจนปัญหามันเคลียร์ละแล้วก็ยืนยันว่า รถม้าคันนี้เป็นรถม้าบ้านแล้วก็ได้รับการซื้ออะไรมาอย่างถูกต้อง มีเอกสารอะไรชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ขนของอะไร เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำเอกสารเพื่อให้มันมีการ ขนของอย่างถูกต้องในวันรุ่งขึ้น และแล้วครับการผจญภัยในวันนี้ ก็ได้จบลง